ชื่นมื่น เคลลี่ ควง พลอยไพพลิน เข้าพิธีวิวาหวานพร้อมจดทะเบียนสมรสสุดอบอุ่น น้ำมื่นเคลลี่ พลอยไพพลินเข้าพิธีวิวาแหวนเพชรสามวงพร้อมจดทะเบียนสมรสอย่างเป็นทางการ ถือฤกษ์งามยามดี สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระเอกรุ่นใหญ่เคลลี่ธนภัทรจูงมือแฟนสาวพลอยพลอยไพพลินภมรมนตรีเข้าสู่ประตูวิวาห์แบบหวานชื่นหลังคบหาดูในกันมานานกว่า สอง ปีที่เดอะแกลสเฮาส์บ้านปาร์คในเลิศบรรยากาศเป็นอย่างเรียบง่ายอบอวลไปด้วยกลิ่นความรักสุดโรแมนติก ซึ่งภายในงานมีพิธีตักบาตรเช้าพิธีส่งพิธีสู่ขอสวมแหวนที่เจ้าบ่าวได้มอบแหวนแต่งงานของคุณป้าที่มีอายุกว่า ห้าสิบ ปีให้เจ้าสาวพิธีรับไหว้และจบพิธีช่วงเช้าในการรดน้ำสังก่อนจะเข้างานเลี้ยงซิดดาวหนุ่มเคลลี่ได้คุกเข่าขอแต่งงานสาวพลอยเนื่องจากว่าฤกษ์แต่งงานกระชั้นชิดก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสได้ขอแต่งงานก็เลยมาคุกเข่าขอแต่งงานเจ้าสาวในวันนี้ ซึ่งภายในงานก็มีพี่น้องเพื่อนพ้องในวงการอาทิซีเอมี่นิววงกรจาพนมยีรัมแสงปฏิวัติเรืองศรีแซมยุรนันท์ที่มีศักดิ์เป็นอาแท้ๆของเจ้าสาวก็มาร่วมงานพร้อมภรรยาด้วยและตบท้ายพิธีในช่วงบ่ายกับการจดทะเบียนสมรสที่สำคัญวันนี้หนุ่มเคลลี่ได้มอบแหวนเพชรสามวงให้กับภรรยาสาวด้วย แจ็คธนพลโพสต์หลังจนงพนีประกาศเลิกชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่น แจ็คธนพลเคลื่อนไหวแล้วหลังจนงพนีโพสต์ประกาศเลิกพร้อมแจ้งเหตุผลว่าเป็นปัญหาที่พยายามปรับกันมาตลอดเจ็ดปียืนยันไม่มีเรื่องมือที่สาม โดยเมื่อคืนที่ผ่านมา สอง ตุลาคม จนงพนีโพสต์เฟซบุ๊กว่าจะขอชี้แจงในพื้นที่ของจนะคะจะกับพี่แจ็คเราตกลงเลิกกันแล้วสถานะตอนนี้เราเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันคอย support กัน ธุรกิจที่ทำร่วมกันก็ยังทำด้วยกันอยู่ผู้จัดการก็ยังใช้คนเดียวกันอยู่จะอยากให้คนรอบข้างผู้ใหญ่เพื่อนพี่น้องและแฟนคลับ สบายใจได้ว่าเราจบกันด้วยดี เหตุผลในการเลิกครั้งนี้เป็นปัญหาที่เราพยายามปรับกันมาตลอดเจ็ดปีที่คบกันไม่มีเรื่องมือที่สาม สุดท้ายนี้จะและพี่แจ็คขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ทุกคนคอยสนับสนุนคู่เรามาโดยตลอดนะคะ หลังจากเจนงพนีโพสต์ เฟซบุ๊ก ต่อมาแจ็คธนพลก็ได้โพสต์ข้อความสั้นๆลง เฟซบุ๊ก ว่ารักเธอเสมอ งานนี้ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ให้กำลังใจล้นหลาม